กับข้าวร้านนี้หลายอย่างเลยร้านข้าวแกงเซนลุย สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันอังคารที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกหกผมอยู่ที่ถนนจันทร์นะครับคุณผู้ชมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกแยกแยกถนนจันทร์ สะพานสามนะ แต่ชื่อไม่เห็น ไม่เห็นป้ายชื่อนะ เขาจะเรียก แยกถนนจันทร์สะพานสามนะประมาณนี้คุณผู้ชมนะ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินเดินดู เดินดูช่วงเย็นว่า ว่าของกินมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คึกคักนะครับคุณผู้ชมช่วงเย็นนะถนนจันทร์ ไปนี้ก็ไปนู่นนะเซนหลุย ไปออกไปออกเอ่อสาทรได้นะครับซอยนี้ ของกินเยอะมากนะครับคุณผู้ชมนะในใน ในบริเวณนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีตลาดนะครับตลาดคุณหญิงบุญมีเป็นตลาดช่วงเย็นนะ เดี๋ยวพาเข้าไปเดินดูตลาดก่อนนะครับคุณผู้ชม ตลาดคุณหญิงบุญมี ตลาดคุณหญิงบุญมีเข้าไปดู ได้ เข้าไปดูนะในช่องอานนท์เดินตลาดนะ อานนท์เดินตลาดเข้าไปดูได้นะ
พี่ได้เจอหนูแน่นอนเลย
หืม
ต้องเจอหนูแน่นอน
นี่เต็มเลยเต็มเต็มเลย <laughs> เป็นตลาดช่วงเย็นนะครับคุณผู้ชมตลาดนี้ ตลาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ ตลาดคุณหญิงบุญบุญมี กุ้งสามร้อยยี่สิบสามร้อยสี่สิบเอ้ยสองร้อยสี่สิบสองร้อยยี่สิบ สองร้อยก็มีนะครับปลาหมึกสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบก็มีนะครับกุ้ง หมึกสองร้อยสี่สิบ หมึกสองร้อยสี่สองร้อยหกกุ้งสามร้อยสองร้อยยี่สิบ ร้านนี้ เป็ดพะโล้เจตือ เป็ดพะโล้ เป็ดต้ม ไก่ต้ม โอ้โห ออเดอร์น่าจะเยอะนะ ออกไปดูข้างนอกกันนะครับเป็นตลาดเล็กๆนะครับคุณผู้ชม เป็นผลไม้ แอปเปิลใบละเจ็ดบาท ก็เจ็ดเจ็ดใบร้อย
เลยจ้า
ศูนย์อาหาร เจปาร์คสะพานสาม ข้างในศูนย์อาหารนี่มีมีร้านก๋วยเตี๋ยวดังเจ้าดังอยู่ร้านหนึ่งนะ ก๋วยเตี๋ยวติงตองคุณผู้ชม ลุงแกเป็นเจ้าดังเลย ก๋วยเตี๋ยวติงตอง ก๋วยเตี๋ยวติงตองร้านนี้นะ ธรรมดาหกสิบพิเศษห้าสิบ ก๋วยเตี๋ยวติงตอง เดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งนะครับคุณผู้ชม ข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้มีที่จอดรถนะครับคุณผู้ชม นี่ตรงนี้ถ้าถ้าถ้าคุณผู้ชมจะมาแถวนี้ เข้ามาจอดรถในนี่ได้นะครับ ที่จอดรถส่วนบุคคล ชั่วโมงละยี่สิบบาทนะครับเศษของชั่วโมง เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมชั่วโมงละยี่สิบบาทนะแถวนี้ นี่คุณผู้ชมถ้าจะมา มาหาของกินแถวนี้เข้ามาจอดที่นี่ได้นะครับ ขออนุญาตหน่อยนะพี่
ได้พี่เอาเลยครับพี่
อ่าอ่านะ <laughs> ของกินเยอะนะแถวนี้เนาะ
ครับพี่สะพานสามพี่
นี่
ตลาดสะพานสามใช่ครับ
หมึกย่างสะพานสามตลาดสะพานสามนะตอนเย็นนะพี่นะ
ครับตอนเย็นครับ
เอ่อ หมึกย่างนะครับพี่ไม้ไม้ไม้เท่าไหร่นี่พี่
เอ่อตั้งแต่ยี่สิบบาทถึงตัวละร้อยสองร้อยเลยพี่แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด
อ๋อ อืม แล้วแต่ไซส์ขั้นต่ำก็ยี่สิบบาทนะพี่นะ
ใช่ครับตัดยี่สิบบาท
หมึกย่างอะไรนี่ร้านอะไรนี่ป้าติ๋มหมึกย่างป้าติ๋มนะครับคุณผู้ชมนะ ตรงนี้เลย ขายช่วงเย็น
ครับผมช่วงเย็น
นี่ไม้ละยี่สิบ ยี่สิบสี่สิบ หกสิบแล้วแต่แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด หมึกย่างป้าติ๋มนะครับ จอดรถตรงนี้แล้วก็ ตรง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 นี้ก็จอดได้นะพี่นะเออ
จอดได้พี่ชั่วโมงละยี่สิบบาทครับ
เออตรงนี้ชั่วโมงละยี่สิบบาท
ครับผมเข้ามาจอดได้เลย
อจอดได้เลยแล้วแล้วก็มาแวะกิน หมึกย่างก่อนนะ <laughs> แล้วค่อยเดินไปร้านอื่นนะ <laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
กระเพาะปลาห้าสิบหกสิบ ขออนุญาตหน่อยนะเจ๊ขออนุญาตหน่อยนะ ขออนุญาตถ่ายถ่ายถ่ายร้านหน่อยนะเจ๊
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
นี่นะ ขาหมูเห็ดหอมสะพานสามนะ หกสิบแปดสิบ ขาหมูน่ากินมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรดีคะ
นี่
เอาเนื้อเนื้อแปดสิบนะคะ หรือร้อยหนึ่งโอเคแยกผักให้หน่อยค่ะร้อยหนึ่ง ไม่เอาหนังนะคะ ไม่เอาผักด้วยโอเค
ขาหมูน่ากินมากเลยครับ หกสิบแปดสิบ กระดูกอบน้ำผึ้งโอ้ เมนูใหม่ กระดูกอบน้ำผึ้งนะครับ โอ้
สิบบาทค่ะพี่ เป็นร้อยยี่สิบค่ะ ขอบคุณนะคะ
น่ากินมากเลยครับ ขาหมูเห็ดหอมสะพานสาม สิบห้านาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ร้านนี้ผมยังไม่ได้ถามเลย เดี๋ยวต้องถามก่อน ผ่านไปได้เนี่ย
สามสิบจ้า
ขายกล่องเท่าไหร่พี่ขออนุญาตถ่ายขออนุญาตถ่ายร้านหน่อยนะ สามสิบบาทเหรอพี่อ๋อ ขนมโคก นี่ร้านแบบนี้เห็นเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ยี่สิบบาท ขออนุญาตหน่อยนะพี่พี่ขออนุญาตถ่ายร้านหน่อยนะ
ครับได้ครับ
อ่านะ <laughs> มีเยอะเลยนะข้าวข้าวเหนียวแบบนี้ยี่สิบบาทเลยนะ
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่
นี่ก็ ขายถูกนะครับยี่สิบบาทเองห่อละยี่สิบบาทนะคุณผู้ชม
ครับ ไม่ไม่ต้องเข้าครับ อ่า ไม่ต้องเข้าครับพี่ ครับได้อยู่
หมูกระจกที่สูงเท่าไหร่พี่
ถุงใหญ่ห้าสิบถุงเล็กยี่สิบครับ
ห้าสิบบาท อ๋อ ห่อละยี่สิบบาท ได้เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เหลือยี่สิบ
อืม เช้าเช้านี่ไปไปขายแถวไหนพี่
ไม่ได้ขาย
อ๋ออ๋อขายขายในช่วงเย็นอย่างเดียวอ๋อ
ขายช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นก็พอแล้วนะเช้ามันเหนื่อยเกินไปนะ
ครับ
<laughs> บางบางเจ้าเข้าไปเช้าไปเย็นเลยนะขายหมูแบบพี่นี่นะ
ครับเช้าเย็นไม่ไหวเฮีย
ทำ โอ้มันเหนื่อยไง
ไม่เหนื่อย
ผมเห็นโอ้เขาบอกว่าไปเช้าไปเย็นโอ้โหขยันจัง บางทีนี่คิวยาวเหยียดเลยนะ นี่หมูหมูยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับคุณผู้ชมนะ
ไม่ไม่มันมีเยอะ บ่ายโมง
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับผม คุณผู้ชมมาอุดหนุนได้นะ พี่เขาขายไม่ได้แพงนะยี่สิบบาทสามสิบบาทนะไก่หมู เครื่องในไก่ หนังไก่นะประมาณนี้ ซอยสิบเอ่อจันสิบแปดทับสี่นะครับคุณผู้ชมนะ ตุยเย็นตาโฟ ลูกชิ้นปลา ร้อยลูกสี่ร้อยกุ้งร้อยลูกสี่ร้อยหือกล้วย หือกล้วยเส้นละห้าสิบห้าบาทราคาก๋วยเตี๋ยวสี่สิบห้าห้าสิบห้านะครับร้านนี้ เห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อยากกินครับก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อยนะ ร้านเจ๊เขาน่าจะขายมานานแล้ว ร้านนี้ก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับคุณผู้ชมนะคนลุม จ่ายจ่ายบะหมี่เกี๊ยวเจ้าเก่าสะพานสาม หมูไม่ใส่สีคุณผู้ชม คนลุมเลยครับ ช่วงนี้ห้าโมง ราคาสี่สิบห้าสิบโอ้น่ากินจังเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมมามานะคุณผู้ชมนะถ้าอยู่ใกล้ๆนะ นี่มีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวน่ากินเท่านั้นเลย ก๋วยเตี๋ยวทั้งทั้งบะหมี่ทั้งก๋วยเตี๋ยวนะ ที่จอดรถก็มียี่สิบบาทเองซอยใกล้ๆนี่เองอยู่ใกล้ๆนี่เองยี่สิบบาท หรือจะกินก๋วยเตี๋ยวติงตองก็ฝั่งตรงข้ามนะ ข้าวต้มปลาเก๋า ข้าวต้มปลาแปดสิบหนึ่งร้อยต้มยำหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบ ราคาเริ่มต้นที่แปดสิบคุณผู้ชมแปดสิบหนึ่งร้อยนะ โอ้โหน่ากินจังเลยในซอยนี้สิบแปดทับสี่นะครับคุณผู้ชมนะเขตสาทรนะตรงนี้ฝั่งนี้ ร้านนี้ก็ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเกาเหลาไก่ย่างเอ้ยไม่ใช่หมูย่าง สิบแปดทับห้านะครับซอยนี้ มีไก่ย่างจิรพันธ์ ต้าหัวเจ้าเก่าสะพานสาม ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊ปากแดง เข้ามาข้างในนี่ก็มีหลายร้านเลยครับคุณผู้ชม เฮียนิวบะหมี่เกี๊ยวห้าสิบหกสิบ ร้านนี้ก็เป็นร้านราดหน้านะคุณผู้ชม ร้านราดหน้านี่ก็เป็นอะไรนี่ตื้อฮวน ตื้อฮวนเกาเหลาโอ้โหหอมมาก หอมมาก ร้านนี้ก็มีหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชมแกงจืดสลายแกงจืดผักกาดขาวแกงจืดไข่ ต้มข่าซุกี้ ต้มยำรวมมิตรผัดพริกแกงตามสั่งนะคุณผู้ชมนะตามสั่ง
ใช่สั่งอะไรก็ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวครับร้านนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านเคฟ
ไม่รู้เลยเพิ่งเคยได้ได้นะ ผมก็ยังว่ามันกดได้ง่ายอย่างตรงนี้ เด้งปุ๊บผมตอนแรกผมกด
ช่วงเวลานี้คนอาจจะยังไม่เยอะนะคุณผู้ชม ห้าโมงเย็นสัก หกโมงหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ในซอยนี้ ผมมาเดินดูวันก่อนโอ้โหคนเต็ม คนเยอะมาก โอ้ร้านนี้ครับคุณผู้ชมราดหน้านะ ราดหน้ายอดผักเชียงเอ็มพาย กระเพาะปลา สี่สิบบาท
ยำอะไร ก้อน ยำพี่ก้อนน่ะเหรอ ไม่รู้ดิข้างหน้าก็ไม่เห็นเขาเลยนะ ข้างหน้าก็ไม่เห็นเขาเหมือนกัน เดี๋ยวนะ
กับข้าวนี่ก็ถุงละยี่สิบบาท
แกงกะหรี่ไก่ทอดสี่กล่อง ถ้าเป็นข้าวแกงกะหรี่กับข้าวไก่ทอดเราจะข้าวซอสไก่ไก่ไก่อันนั้นก็ได้แล้วแต่
ของกินเยอะมากนะครับคุณผู้ชมนี่ ร้านนี้ก็ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
เป็นแกงกะหรี่ไก่ทอดสี่ชุดนะคะ สี่ชุดนะ
ตอนนี้ก็เป็นอาหารอีสานตำน้ำพริกตำปลาทู น้ำพริกปลาทูสี่สิบน้ำพริกแมงดาหกสิบ น้ำพริกกะปิสิบห้า ปอเปี๊ยะนะครับเต้าหู้เผือก ปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะสดกล่องละสามสิบห้ากล่องละห้าสิบ ซอยนี้ซอยจันทร์สิบแปดทับหก โจ๊ก เจ้าเก่าสะพานสาม โจ๊กนะครับเข้าไปข้างในมีอะไรขายบ้าง นี่ก็เป็นอาหารตามสั่ง ตามสั่งแล้วก็ร้านหมูสเต็กชุนหมูสเต็ก
จะตายแล้วมันจะบอกมันจะตายแล้ว
หมูสเต็กไม้ละแปดบาท ไม่มีแล้วนะ
เขาก็กินแดกเราห้างแล้วมันมา
กับข้าว กับข้าวนี่ตักถุงเท่าไหร่พี่
ห้าสิบ
ห้าสิบนะ
สามสิบสี่สิบ
อ๋อแล้วแล้วแต่บางอย่างเนาะ สามสิบสี่สิบห้าสิบ หมูสเต็ก ไม่ใช่ดิหมูปิ้งสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาท
มีฝากหน่อยนะ
กลับมาที่เดิมแล้ว ฝั่งทางด้านนู้นก็เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมของกิน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ ถนนจันทร์นะครับแยกจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ